สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ Channel ของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะ ผู้อ่านอยากทำหัวข้อนี้มากเลยอะคิดไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะคะ วันนี้ดูจังหวะและน่าจะเหมาะนะสำหรับหัวข้อ Random วันนี้นะคะ ความเจ๋งและเก่งในตัวคุณที่ทำให้คนอื่นๆถึงกับตะลึงคืออะไร เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานไพ่ดูกันเลยนะคะ วันนี้ผู้อ่านจะใช้ ไพ่ deck นี้นะคะ deck นี้สำรับนี้นะ ผู้อ่านไม่แน่ใจว่าจะออกเสียงถูกหรือเปล่านะ Golden เจอเอ่อ Gerald Pocket หรือเปล่าผู้อ่านไม่แน่ใจนะคะ อาจจะออกเสียงผิดได้นะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้ deck นี้นะคะ ในการทำคลิปวันนี้นะ ในการทำคลิปนี้ random นี้นะคะ พลังงาน random สามารถรับชมได้ทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะ แต่พลังงาน random ไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ทั้งหมดนะคะ random คือคลิปรวมคลิปสุ่มนะคะ ฟังสนุกสนุกฟังขำๆไม่อินไม่ซีเรียสนะ เพราะ random มันคือพลังงานรวมนะ เช็คพลังงานส่วนตัว add ไลน์หมายเลขใต้คลิปได้เลยค่ะ มา ดูพลังงานของคุณเลยวันนี้นะผู้อ่านจะเปิดพลังงานคุณ แล้วก็จะดูหน้าไพ่นะ ว่าไพ่จะสื่อจะลิงก์อะไรยังไงแค่ไหน ว่าจะต้องเปิดพลังงานคู่กรณีด้วยหรือเปล่า แต่หลักๆเลยผู้อ่านจะเปิดพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะมา ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แรนดอมนี้กันเลยค่ะ โอ้คุณพระคุณขึ้น The Moon คุณเป็นคนราศีมีนเหรอ ชาวราศีมีนธาตุน้ำ The Moon มาเลย sense แรงแล้วเนี่ย คุณเป็นคนมี sixth sense นะคะ ไม่อยากเห็นก็ต้องเห็นนะ เพราะคุณเป็น The Moon นะ พลังงานแปดถ้วย อืม เป็นคนธาตุน้ำจริงด้วยสองใบแล้วนะคะ ความเจ๋งและเก่งในตัวคุณ sense แรงค่ะ เอ่อ King of Pentacles เป็นคนเก่ง เป็นคนหนักแน่น เป็นคนที่ sense เป๊ะเป๊ะ อ่านคนออก อ่านคนออกดูคนเป็น sense นี่ไม่ไม่พลาดเลยนะ พลังงานในตัวคุณนะ The Moon เนี่ย sense คุณแรงนะ บางคนเนี่ยฝึกเอ่อสมาธิกรรมฐานเนี่ย ส่งจิตได้นะสำหรับคนที่มีญาณนะคะ แต่บางคนก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยถึงอ่ะ อันนั้นมันคือความสามารถพิเศษมันจะต้องคุณจะต้องแบบ ปฏิบัติเคร่งจริงๆนะ แต่ผู้อ่านมองว่า เลเวลระดับคุณนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ โอ้ขึ้น Strength คุณเป็นคนราศีสิงห์ หนึ่งมีนสองสิงห์นะ ธาตุไฟได้นะคะ ขึ้น Ace of Cup คุณก็เป็นคนจิตใจดีนะ แต่คุณก็มีด้านมืดของคุณเหมือนกันนะ พลังงาน The Moon ในตัวคุณ คุณน่าจะเป็นคนชอบตำรับตำรา คุณน่าจะชอบในศาสตร์พวกโหราศาสตร์นะ เอาจริงพลังงานหน้าไพ่มันไปอย่างนั้นนะคะ ถ้าชีวิตจริงคุณไม่ใช่ไม่ชอบ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะ อย่างที่บอกนะ random คลิปรวมนะคะ คุณทำนี่ก็ได้นะทำธุรกิจร้านอาหารเครื่องดื่มนี้ก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งเป็น feel ของคนที่แบบมีคอนโดให้เช่าบ้านเช่าห้องเช่าเนี่ยก็ได้นะเกสต์เฮาส์รีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะกับคุณนะคะ พลังงานในตัวนะ เป็นคนมีความรู้นะ บางเคสบางท่านก็จับธุรกิจอสังหาเลยค่ะ พลังงาน King of Pentacles คุณน่าเป็นคนที่ชีวิตสบายในระดับหนึ่งของคุณเลยนะ พลังงานในตัวคุณนะ เป็นคนที่เงินดีงานดีนะ ผู้อ่านมองไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะทำอะไรอะสายรับราชการก็เด่นนะ ความเป็น Strength ในตัวคุณเนี่ย ค่อนข้างเป็น feel ผู้นำนะ ชัดเจนเด็ดขาดตรงไปตรงมาเหมือนกันนะ พลังงานในตัวคุณเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนชอบดูชอบฟังชอบอ่านคน แต่เป็นคนพูดน้อยพลังงาน คุณเป็น feel คนที่สอนคนอื่นได้นะ พลังงาน The Moon ในตัวคุณเนี่ยนะ ผู้อ่านมองนะคะไพ่สำรับนี้มันมันโทนมันจะไปทางสีดำสีน้ำเงินเนาะมันก็จะดูขรึมขรึมคุณน่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกขรึมขรึมทรงคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ ประกบกับ King เหรียญอีกโอ้ ชัดเลยอะคุณน่าจะเป็น feel ของคนที่ทำธุรกิจนี่แหละ งานดีเงินดี หัวใจไม่ดี พลังงานคุณเพิ่งเดินจากใครคนหนึ่งมาหรือปะหรือว่าจากกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือไม่งั้นคุณก็เป็น feel ของคนที่มีครอบครัว แต่ไม่สามารถจะใช้ชีวิตกับคู่ของคุณ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็น feel ของคนที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะหรือแม้กระทั่งอยู่บ้านเดียวกันแต่แยกห้องกันก็ได้นะ พลังงานแปดถ้วยเนี่ย แต่ผู้อ่านมองหน้าไพ่คุณน่าจะอยู่ห่างกันกับคนรักของคุณนะ ความรักไม่ happy ค่ะ ไม่แปลก เพราะคุณเป็น Strength Strength มันจะเรื่องหัวใจมันจะไม่ค่อยโอเคนะ ขอดูพลังงานคุณต่อดีกว่า คุณเป็นคนเก่งนะ ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ย คุณเป็นคนหัวดีเลยแหละ เอาจริงนะทำธุรกิจจับธุรกิจอะไรก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ เจอปัญหาแต่เจอน้อย feel พลังงานด้วยความที่เป็น King เหรียญแล้วก็ Strength ในตัวนะคะ ขอดูพลังงานคุณเพิ่มนะ นี่ step แรกของความเก่งและเจ๋งในตัวคุณนะ แถมเป็นคนมี sense ดูคนเป็นอ่านคนออกอีกนะ ไพ่ใบแรกคุณขึ้น The Moon เนี่ยชัดเลย sense คุณแรงมาก แรง แรงแบบเอาจริงนะ ถ้าคุณถ้าคุณจะไปสายเทาถึงดำคุณทำได้เลยนะ แต่คุณยังมีขาวนะ คุณยังเป็นคนมีความขาวในตัวนะ คุณไม่ใช่คนที่แบบดำสนิทเลยนะคะผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกหลายด้าน เอาไว้ใช้กับคนหลายประเภท ไม่แปลกนะ ด้วยความที่คุณเป็นนักธุรกิจคุณต้องมีอย่างนี้นะ พลังงานไพ่ใบต่อไปคุณขึ้นสองถ้วย คุณรักใครคะ คุณมีความรักใหม่เหรอ คุณมีแปดถ้วย คุณมีสองถ้วย แปดถ้วยบวกสองถ้วยสิบถ้วย คุณมีประเด็นกับคู่ของคุณปะณเวลานี้นะที่เราเปิดไพ่นะ บางเคสบางท่านนะขึ้น Page of Swords คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองนะ feel คนเอาแต่ใจเหมือนกันนะคุณนะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะพลังงานความเป็นเด็กเด็กดื้อในตัวคุณน่ะ อันนี้น่าจะเป็นด้านไม่ดีของคุณนะไม่แปลกนะคะคนเรามันต้องมีนะ มีทุกด้านนะ เอ่อสิบถ้วยนะ คุณเป็นคนมีครอบครัวแล้วแน่เลยอะ หรือไม่งั้นถ้าคุณไม่ใช่ feel ครอบครัวแบบสามีภรรยาคุณก็เป็นคนที่ต้องเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำดูแลครอบครัวใหญ่ดูแลบริวารญาติพี่น้องที่คุณยังต้อง support ได้นะสิบถ้วยเนี่ยมันมันตีได้หลายอย่างนะคะแต่เป็นประเด็นของครอบครัวนะขึ้น Queen of Wands โอ้คุณเป็นคนฉลาดนะ ทำงานด้านวาทศิลป์ก็เหมาะนะใช้คำพูดใช้อะไรดีวาทศิลป์ดีนะไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะจบมาแค่ไหนบางทีคุณเป็น feel ของคนจบอีกด้านแต่สามารถทำ ทำงานในสาขาที่ไม่ได้จบมาก็ได้นะคือพลังงานธาตุไฟในตัวระดับ Queen เนี่ยมันมันยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนโยกย้ายได้ค่ะความความเก่งความเจ๋งในตัวคุณเป็นคนที่ สามารถถ่ายเทพลังงานเป็นคนที่สามารถมีได้ทุกธาตุ เป็นได้ทุกบุคลิกขึ้นอยู่กับบุคคลสถานการณ์เออนี่คือความเจ๋งของคุณอีก step หนึ่งนะไพ่ใบปิดคุณขึ้นเจ็ดไม้ คุณเป็นคนที่ชีวิตก็ค่อนข้างเจอปัญหาเยอะเหมือนกันนะ เยอะเหนื่อยหนักแต่สำเร็จนะ feel พลังงานเลขเจ็ดเนี่ยมันเป็น feel ของคนที่ต้องต่อสู้อะคือเหมือนปัญหามันจะชอบเข้ามาหาคุณอะพร้อมๆกันไม่มาทีละเรื่องมาพร้อมกันแล้วคุณก็แก้ได้คุณเป็นคนที่จะต้องเจอปัญหารอบด้านเป็น feel ผู้นำชัดเจนเลยนะพลังงานธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะในตัวคุณนะ ไม่อยากนำก็ต้องนำค่ะอย่างที่บอกด้วยความรับผิดชอบด้วยความจำเป็นในชีวิตคุณอาจจะเป็นลูกคนโตอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นพี่คนโตอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งคุณจะเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ก็ตามอ่ะแต่คุณต้องแบกรับอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะคะ แบกรับธุรกิจครอบครัวปัญหาโน่นนี่นั่นไหนจะเรื่องตัวเองไหนจะเรื่องของ ญาติพี่น้องต้องคอยไปแก้ไปจัดการไปบริหารให้ยังไงอะไรใดๆอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันจะเป็น feel อย่างเงี้ย ชีวิตคุณน่าจะแบบ จะต้องคอยแก้ปัญหาให้คนอื่นอยู่ตลอดเรื่อยๆไม่ใช่คำว่าตลอดใช้คำว่าเรื่อยๆเป็น feel ของคนที่ เหนื่อยช่วงแรกนะแต่ระยะยาวคุณจะสบาย พลังงานเลขเจ็ดนะคะมันจะเจ็ดแปดเก้าแล้วอะค่ะคือคือมันมันเลยห้าแล้วอะ step คุณมันมันคือเป็น feel ของคนที่จะต้องเหนื่อยตอนเริ่มอะ แล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงเป็น feel ของคนที่กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างจะต้องใช้ความสามารถอะกูอ่านใช้คำนี้ดีกว่า ไม่แปลกนะ ไม่แปลกแล้วคุณก็ผ่านได้ตลอดด้วยนะ คือคุณเป็นคนที่เจอปัญหาคุณไม่กลัว ไม่กลัว ด้วยความที่เป็น king กับ queen ในตัวเนี่ยคุณน่าจะเป็นคนที่ อืมถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่คุณก็เจ๋งนะคุณมี strength เนี่ย เจ๋งมากเลยค่ะใช้คำว่าเจ๋งตรงกับหัวข้อ random เลยนะไพ่มันก็ออกมาตรง random จริงนะ Strength เนี่ยมันเป็น feel ของคนที่อยู่แถวหน้า ต้องอยู่ข้างหน้าต้องเป็นผู้นำต้องเป็นเจ้าของอ่ะจะเล็กจะใหญ่ก็ช่างอะค่ะตามความเป็นจริงในชีวิตคุณอะ แต่ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำพลังงานในตัวคุณนะ แต่อย่างที่บอกอะค่ะ ไม่มีชีวิตใคร perfect เนาะงานดีเงินดีความรักไม่ happy ตอนนี้คุณน่าจะมีประเด็น ถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะ คุณน่าจะมีประเด็นกับคู่ของคุณนะ หรือไม่งั้นนะ คุณก็กำลังไปสานสัมพันธ์กับใครคนใหม่หรือปะพลังงานตอนนี้นะ มันไพ่สองถ้วยขึ้นในตัวคุณอะเป็นไปได้นะคะ ในอดีตคุณอาจจะไม่ happy นะ คนใหม่เนี่ยถามว่าจะมีปัญหาไหมเออณเวลานี้ไม่มีนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นสองถ้วย แต่อนาคตไม่แน่นะ ถ้าคุณยังไม่ถึงขั้นตกล่องป่องชิ้นกันนะ ก็อยากจะให้ใช้เวลาดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะ เพราะผู้อ่านมองว่าพลังงานเลขเจ็ดในตัวคุณอะมันเป็นประเด็นได้นะ เป็นประเด็นได้ คือมันเป็น feel ของคนที่แบบแรกๆอะไรก็ดีอะไรก็หวานอะไรก็โอเคอะแต่พอสักพักหนึ่งคนเรามันต้องใช้เวลาไง เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องกลั่นกรองว่าใครคือตัวจริง ใครไม่ใช่ตัวจริง มันจะค่อยๆคัดคนที่ เอ่อใช้คำนี้ก็ได้นะ เป็น feel ของคนที่ศีลไม่เสมอกันอะไรใด ๆ กับคุณอะถ้าศีลไม่เสมอกับคุณ คนคนนี้ก็ต้อง fade ตัวจากคุณไป หรือจะต้องมีเหตุจะต้องมีอะไรทำให้พวกคุณต้องห่างกันอะมันมันเป็นกฎธรรมชาติเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า อันนี้เรื่องจริงนะ มันเป็นสิ่งที่ เอ่อยังไงเดียมันเป็นสิ่งที่แบบ คือด้วยความที่เอาจริงคุณอย่างที่ผู้อ่านบอกไปนะ คุณน่ะก็ไม่ใช่คนที่ขาวร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะไพ่ใบแรกคุณขึ้น The Moon คุณดูเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดนะ ค่อนข้างเครียดนะ ผู้อ่านมองว่ามันเป็นเพราะหน้าที่ความรับผิดชอบสายงาน มันทำให้คุณต้องมีบุคลิกอย่างนี้ มันทำให้คุณเป็นคนที่ต้องใช้สมองตลอดเวลา พลังงานในตัวคุณนะ คุณจะหยุดใช้สมองแค่เวลาที่คุณนอนนะคะนั่นแหละ คุณถึงจะหยุดใช้สมอง แต่ถ้าเป็นเวลาที่คุณตื่น เวลาที่คุณ action เรื่องงาน เวลาที่คุณคิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่น คุณก็จะใส่เต็มอ่ะ คุณเป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนที่ทุ่มเทกับทุกๆเรื่องในชีวิต บางทีก็มากจนเกินไปเลยทำให้คุณแบบละเลยเรื่องคนรักป่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ บางเคสบางท่านหัดอ่าไม่ใช่ขออภัยค่ะ ลองสำรวจตัวเองดูนะคะ ถ้าคุณเป็นคนมีคนรัก แล้วคุณค่อนข้างจะให้เวลากับเรื่องงานมากซะจนทำให้คู่ของคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่มีเวลาให้เขาหรือเธอ ลองปรับนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นนะ ตอนนี้คุณอาจจะเป็นสองถ้วยอย่างที่บอกแต่ไพ่ใบปิดคุณขึ้นเจ็ดไม้ คุณอาจจะมีประเด็นกับคนรักได้นะ ถ้าคุณไม่แบ่งเวลาให้เป็นนะ คุณต้องแบ่งเวลาให้ได้นะคะ งานงานก็ใช่ แต่ว่าพอเวลาที่จะต้องมีคนเรามันต้องมีเวลาให้กันอะถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะ แต่ถ้าคุณไม่มีคู่อะเวลาของคุณก็อย่างที่บอกคุณจะใส่เต็มกับงานเลย แล้วก็ญาติพี่น้องผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณ คนที่คุณยังต้องดูแล support เขาหรือเธอเหล่านั้นอยู่ อืม เหนื่อย เหนื่อยแต่ happy นะ ไม่ใช่เหนื่อยแล้วทุกข์นะ ถึงไพ่คุณจะเป็นเจ็ดไม้ก็ตามนะ แต่ผู้อ่านมองว่าไพ่การเงินคุณมันแน่น มันระดับ king อ่ะ โอ้โห มันไม่มีอะไรเหนือกว่านี้แล้วอ่ะ ต่อให้ชีวิตจริงคุณ คุณจะมีมากมีน้อยไม่สำคัญนะ แต่คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงในชีวิตของคุณอะตามความเป็นจริงของคุณอะ เพราะเพราะคลิป random มันคือพลังงานรวมอย่างที่บอก คุณอาจจะเป็นคนที่มีมาก มีกลางๆ หรือมีมีแบบทั่วๆไปอย่างนี้ก็ได้ได้หมดอย่างที่บอกนะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคง เป็นคนทำอะไรรอบคอบนะ พลังงานในตัวคุณ คุณเก่งหลายด้าน ผู้อ่านมองหน้าไพ่คุณละ อันนี้ผู้อ่านคลิปนี้ผู้อ่านอาจจะเปิดแค่สิบใบนะ เพราะว่าผู้อ่านมองหน้าไพ่ไม่มีคู่กรณีค่ะ คู่กรณีก็คือสิ่งที่คุณต้องเผชิญ สิ่งที่คุณต้องพบปะเจอเจอในชีวิตในทุกๆด้าน อย่างที่บอกอะถ้าคุณเป็นคนทำธุรกิจ คุณก็ต้องเจอปัญหาด้านธุรกิจทุกๆอย่าง คู่แข่งคู่ค้า contact คุณอ่านัดไว้อ่าให้เครดิตกันหนึ่งเดือนพอเอาเข้าจริงหมุนไม่ทันโน่นนี่นั่นทำให้คุณต้องเอ่อชะงักทำให้คุณต้อง stun ทำให้ระบบคุณมีปัญหาอะไรใดๆอย่างเงี้ยมันก็คือปัญหาหมดถูกไหมคะแล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคนมีลูกน้องนะโอ้โห คุณจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับผู้ใต้บังคับบัญชาคุณนะคุณอาจจะเป็น feel ของคนที่ไม่ค่อยพูดแต่คุณจะ เป็นคนที่ทำให้เห็นเลยนะบุคลิกในตัวคุณนะ คือพูดไปบางทีมันก็ดูแล้วมันไม่มีประโยชน์เลือกที่จะนิ่งๆดีกว่าแล้วก็ action ไปเลยอะบุคลิกของ Queen of Wands นะคะมันจะเป็นอย่างนั้นนะ เป็น feel ของคนที่แบบ คือทุกๆการตัดสินใจของคุณมันค่อนข้างสำคัญอะอย่างที่บอกอะคุณเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่นอะ ฉะนั้นก่อนที่คุณจะทำอะไรคุณจะคิดหน้าคิดหลังทบทวนผลได้ผลเสียให้มันดีที่สุดถ้าเป็นเรื่องที่แบบเป็นประเด็นความขัดแย้งอะไรใดๆคุณก็เลือกที่จะนิ่งนะ บางทีเรื่องหัวใจเนี่ยคุณก็นิ่งเกินไปคือคุณเอาความนิ่งไปใช้กับเรื่องความรู้สึกอะ มันเลยทำให้คู่ของคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณดูไม่สนใจเขาหรือเธอเลยอยากให้คุณเอ่อเอาใหม่นะคะถ้าเรื่องงานน่ะได้แต่ว่าเรื่องหัวใจเนี่ยคุณจะนิ่งเหมือนเหมือนเรื่องงานไม่ได้นะถึงคุณจะเป็นสเตรนอะคุณสนใจคู่ของคุณด้วยนะคะถ้าคุณมีคู่นะแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดมาฟังเนี่ยก็ข้ามประเด็นนี้ไปเลยนะคะแต่ผู้อ่านต้องพูดรวมนะเพราะมันเป็นคลิปแรนดอมนะคะ เพราะคุณมีสองถ้วยไงจะไม่พูดก็ไม่ได้ว่าไพ่คุณมีสองถ้วยแสดงว่าคุณน่าจะมีความรักอยู่แล้วคู่ของคุณก็ค่อนข้างดีนะเอาจริงนะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยมันคือไพ่ของคนที่ชีวิตคู่ happy นะ ไม่ใช่ว่าไพ่สองถ้วยจะขึ้นได้กับทุกคนนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยากได้ไพ่สองถ้วยแล้วจะได้นะเอาจริงมันไม่บังเอิญนะคะแสดงว่าคุณนะเป็นคนที่โชคดี หายากนะ Strength ที่จะโชคดีในเรื่องของความรักด้วยแสดงว่าคนที่คุณกำลังศึกษาดูใจหรือว่าคบกันอยู่ณเวลาเนี้ยค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์เป็นคู่แท้ของคุณนะ ไพ่สองถ้วยมันขึ้นมาการันตีนะคะแล้วไพ่สำหรับนี้เด็กนี้ก็ค่อนข้างสวยด้วยนะ ไพ่ค่อนข้างสวยนะคะภาพมันดูแบบ ดูเป็นงานศิลปะดิผู้อ่านมองคนที่รังสรรค์ไพ่ deck นี้ขึ้นมานี่ฝีมือนะเอาจริงนะคะ ค่อนข้างจินตนาการล้ำเหมือนกันนะ ผู้อ่านเป็นคนชอบสะสมอะค่ะ สะสมศึกษาผู้อ่านก็จะพอไปเจอ deck ใหม่ๆสวยๆอะไรโดนใจผู้อ่านก็จะรีบ รีบคว้าไว้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอืมมันมันเป็นมันเป็นความชอบส่วนบุคคลของผู้อ่านด้วยเนาะ มันคือคือเวลาผู้อ่านมองหน้าไพ่อะผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคือไพ่อะเขาพูดกับเราไม่ได้จริงแต่เขาสื่อกับเราได้ อย่างที่บอกอะไพ่แต่ละ deck อะความหมายเหมือนกันแต่หน้าไพ่มันจะสื่อพลังงานต่างกันเพราะไพ่แต่ละ deck รังสรรค์มาไม่เหมือนกันลายลายลวดลายเมื่อก่อนมันจะมีแค่ Rider Waite ใช่ไหมคะอันนี้ขอเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ เมื่อก่อนมันจะมีมาตรฐานอย่างเดียว standard เลยคือ Rider Waite แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันเพิ่มมาค่ะมันพลิกแพลงโน่นนี่นั่นเข้ามาลายหน้าไพ่มีส่วนนะคะแต่พลังงานหลัก ต้องยึดที่ความหมายของไพ่เป็นหลักซึ่งไพ่ deck นี้มันก็ชัดเจนสองถ้วยเนี่ย ตอนนี้ความรักคุณกำลังโอเคแต่ด้วยความที่คุณต้องรับผิดชอบมันเลยทำให้คุณอาจจะละเลยคู่ของคุณให้คุณหันกลับไปให้เวลาคู่ของคุณมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าเวลานี้คุณคุณทุ่มเทงานเกินไปอ่ะ หันไปใส่ใจคู่ของคุณให้มากนะบางทีเขาหรือเธออาจจะนอยคุณอยู่ก็ได้นะ คือผู้อ่านไม่อยากให้พลังงานความรักของคุณขึ้นเลขเจ็ดอ่ะเพราะถ้าเลขเจ็ดมันจะเป็นประเด็นมันจะเป็นความขัดแย้งมันจะมีปัญหาคนที่เครียดที่สุดก็คือคุณคนที่เหนื่อยที่สุดก็จะเป็นคุณอีก ซึ่งชีวิตคุณความรักมันไม่ควรเหนื่อยคนเรามีความรักมันต้องเป็นมันต้องเป็น feel ของการเติมกำลังใจเติมพลังให้กันใช่ไหมคะการมีความรักมันต้องเป็นความรู้สึกที่เวลานึกถึงแล้วมันอมยิ้มอ่ะมันรู้สึกดีมัน happy เออนั่นคือความรักแต่ถ้าแบบนึกถึงแล้วโอ้ถอนหายใจเงี้ยโอ้เหนื่อยทำไมฉันต้องเหนื่อยอะไรอย่างงี้เริ่มไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ละ ความรักไม่ต้องพยายามนะความรักถ้าพยายามมันไม่ใช่ความรักนะมันจะต้องเป็น feel ของคนที่ให้และรับเท่าเทียมกันไม่ใช่คนนึงก็ให้อย่างเดียวอีกคนก็รอรับอย่างเดียวอย่างนั้นก็ไม่ถูกอย่างนั้นมันเป็น feel ของคนที่เห็นแก่ตัวละไม่ใช่ละไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะหรือแม้กระทั่งเป็นชาว แอล จี บี เนี่ย ความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นเรื่องสวยงามนะแต่เราก็ต้องใช้ความรักให้ถูกด้วยนะคะ รักและให้ให้พอดีให้เท่าเท่ากัน ถ้าคุณเป็นผู้รับอย่างเดียวคุณก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะว่า คุณเคยให้อีกฝ่ายเขามากน้อยแค่ไหน นั่นแหละค่ะมันถึงจะเรียกว่าความรักนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้อาจจะไม่ยาวนะเพราะว่าพลังงานคุณเป็นคนที่มีครบเครื่องนะคะผู้อ่านสรุปให้เลยแล้วกัน ครบเครื่องในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านคลิปนี้แปลกนะตั้งแต่ผู้อ่านทำคลิปมาปกติถ้าไพ่ขึ้น Strength เนี่ยความรักจะไม่โอเคแต่แต่ไพ่คลิปนี้ความรักโอเคแสดงว่าคุณเนี่ย หายากนะคะหายากนะเพราะปกติความรักจะไม่ค่อย happy อย่างที่บอกมันจะเป็น feel ของ เอ่อร้อยคนจะ happy สักห้าผู้อ่านให้ห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์อะ จะ happy สักห้าคน พลังงาน The Strength นะมันจะเป็น feel ของคนที่งานดีเงินดีแต่รักไม่โอเค พลังงาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น feel ของคนที่ผิดหวัง ไม่สมหวังอ่ะ ก็เลยเลือกที่จะอยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะ หรือไม่งั้นเวลานี้ก็ยังไม่เหมาะ คุณก็มีด้านไม่ดีนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ผู้อ่านได้พูดไปแล้วเนาะ ผู้อ่านว่าผู้อ่านน่าจะพูดไปเดี๋ยวผู้อ่านขอทวนอีกรอบ ด้านไม่ดีของคุณคือ คุณมี Page of Swords แล้วก็ The Moon คุณเป็นคนคิดมากเหมือนกันนะบางที บางเรื่องก็คิดมากจนเกินไป บางเรื่องก็คนอื่นมองมาก็มีความรู้สึกว่าคุณก็งองแงงเอาแต่ใจเกินไป ฉะนั้นบุคลิกด้านนี้ลักษณะอารมณ์นิสัยประมาณนี้ ถ้าคุณปรับเปลี่ยนได้ก็พยายามปรับเปลี่ยนนะคะ แต่ผู้อ่านมองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีบุคลิกหลากหลายนั่นแหละ อย่างที่พูดไปตั้งแต่แรกเลยคือว่าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกทุกทุกด้านหลากหลาย มีทั้งขาวเทาดำในตัว แล้วคุณก็จะเลือกใช้บุคลิกอารมณ์หรืออะไรใดๆ ให้มันดูดูให้มันเหมาะกับบุคคลแล้วก็สถานการณ์ที่คุณต้องเจอตามความเป็นจริงในชีวิตคุณนะ ไม่แปลก <laughs> ไม่แปลกอะคนที่ต้องมายืนจุดอย่างคุณอะ มันจะให้มีจะให้เป็นคนด้านเดียวบุคลิกเดียวมันก็ไม่ได้เพราะคุณต้องเจอคนร้อยพ่อพันแม่ถูกไหมคุณต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณในตัว ซึ่งผู้อ่านมองว่าคุณก็รู้ตรงเนี้ยคุณรู้ คุณเป็น The Moon อะไม่ต้องไม่ต้องมีใครมาสอนคุณหรอกคุณน่ะต้องเป็นคนที่สอนคนอื่นด้วยซ้ำบุคลิกคุณนะไม่ว่าอายุคุณจะแค่ไหนก็ตาม คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า คือด้วยความที่คุณมี sense น่ะแล้ว sense คุณอย่างที่บอกเปอร์เซ็นต์พลาดมันมีนะแต่มันน้อยน้อยมากใช้คำว่าน้อยมาก คุณสังหรณ์อะไรอ่ะมันจะเป๊ะเลยแต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่ความรู้สึกคุณพอคุณคาดการอะไรเหตุการณ์เหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วคุณคุณสามารถจับทางเดาทางคนที่อยู่รอบๆตัวคุณได้หมด พลังงานคุณเป็นคนที่ sense แรง sense แรงมี sixth sense เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นกันอะไรใดๆอย่างเงี้ยถ้าคุณไปสายปฏิบัติเนี่ยบารมีคุณจะสูงขึ้นนะเอาจริงนะ พลังงาน The Moon ในตัวคุณอย่างที่บอกคุณเป็นคนมีทั้งขาวเทาดำอ่ะ คุณเป็นคนมีทุกสีอะ <laughs> ใช้คำว่าทุกสีแล้วกันเนาะอ่ะครบเครื่องก็ประมาณนี้นะคะคุณเก่งคุณเจ๋งจริงนะมีหน้าล่ะคนรอบๆตัวคุณถึงรู้สึกตะลึงพึงพืช <laughs> ขออภัยอ่ะตะลึงจังงังอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าขออภัยนะคะเมื่อกี้อืม ตะลึงจังงังในความเก่งและเจ๋งของคุณก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับชีวิตจริงใครบ้างนะ คอมเมนต์ได้นะคะผู้อ่านอยากฟังนะแต่ย้ำนะขอแบบสุภาพนะ คอมเมนต์แบบสุภาพแบบน่ารักน่ารักนะคะ ใช้ถ้อยคำก็ให้ให้เป็นอะไรที่เราเป็นสาธารณะนะมันไม่มีเฉพาะแค่เราที่ดูหรือว่าอ่านนะคนอื่นเขาก็เข้ามาชมมาฟังกันทั้งนั้น ก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะโชคดีร่ำรวยแล้วมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ